พาไปที่สถานีชาร์จรถไฟฟ้าที่ให้บริการ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบฟรีๆ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ
ที่แรกในประเทศไทยไปกันที่วัดอินทารามนะคะ
อา
อยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ
ซึ่งก็จะมีภาพที่พระครูพิศิษฏ์ประชานาถหรือว่าดร.หลวงพ่อแดงนันทิโย
อืม ครับ
เป็นรองเจ้าคณะอำเภออัมพวา เป็นเจ้าอาวาสวัดอินทารามนะคะ ไปเจิมแล้วก็พรมน้ำมนต์ที่สถานีชาร์จรถไฟฟ้าภายในวัดแห่งแรกและแห่งเดียวในไทย
ครับ
โดยท่านกล่าวนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยก็เห็นแล้วแหละว่าพี่น้องประชาชนเริ่มใช้รถยนต์ที่เป็นระบบไฟฟ้า มาเป็นพลังงานขับเคลื่อนมากขึ้น ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด
อืม
ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้
ครับ
ท่านก็เลยเชื่อว่าอนาคตเนี่ยน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มที่อาจจะไม่ใช้กันแล้ว
อืม
นะแล้วก็ราคาน้ำมันมันก็อาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่เทรนด์ก็คือมาใช้รถไฟฟ้ากัน